ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ ก็คือข้าว ที่ สั่งเมล็ดพันธุ์มาจากภาคใต้เพื่อที่จะมาทดลองปลูกทางภาคเหนือ ข้าวชนิดนี้ชื่อพันธุ์ว่าข้าว หอมหัวบอน เป็นข้าวที่มีกลิ่นหอมเหมือนเผือก เมื่อเวลาเราหุงสุกแล้ว เป็นข้าวไร่นะครับ เรามาปลูกบนดอย ตรงไหนที่เป็นพื้นที่ว่าง บนเนินเขาเราก็จะปลูกเป็นจุดๆไปนะครับ นี่คือข้าวหอมหัวบอนข้าวไร่ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่คือความ เขียวขจีเมื่อคืนฝนตก ตั้งแต่ ตีหนึ่งจนถึงเที่ยงวันนี้ ฝนตกโปรยๆนะครับ เป็นฝนตกรินๆ นี่ส่วนที่เป็นหญ้าก็มีเยอะแยะเลย เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ เราจะอนุรักษ์เห็ดนะครับ เราจะใช้สารเคมีไม่ได้เลย ใช้ยาฆ่าหญ้าก็ไม่ได้ เพราะว่าเราอนุรักษ์เห็ด เห็ดของเราจะมีเห็ด พื้นบ้าน ก็คือเห็ดระโงกขาวแล้วก็เห็ดระโงกเหลือง ซึ่งมีหากินได้ ทุกฤดูครับ หน้าแล้งเห็ดก็สามารถเกิดขึ้นได้ เวลาฝนชุ่มฉ่ำเนี่ย หญ้าจะเกิดเร็วมากเลยครับ เราจะใช้การตัด หญ้าเท่านั้นนะครับ เช้านี้ออกมาดูแปลงข้าว นี่อีกโซนหนึ่งครับ ข้าวหอมหัวบอน เป็นข้าวไร่ บางส่วนก็ถอนหญ้าไปแล้วอีกบางส่วนก็ยัง มีหญ้าแซมอยู่ก็คือตรงที่ยังไม่ได้ถอน นี่คือบัวแดงที่เราเพาะหัวเอาไว้ นี่ครับตรงไหนที่เป็นดินเหนียวออกจะแดงๆหน่อย นี่คือต้นเล็กๆนี่คือเราซ่อมนะครับเพราะว่าไก่ป่าจะมาเขี่ยกิน ข้าวแล้วก็หยอดเพิ่ม ตรงไหนที่เป็นดินเหนียวนะฮะมันก็จะแดงๆ เดี๋ยวเราจะเอาขี้วัวมาใส่เพิ่ม เดี๋ยวเช้านี้แวะมาดู เห็ดซะหน่อยว่าขึ้นหรือเปล่า บ้านดินที่เรายังไม่ได้ตกแต่งนะครับทำโครงสร้างไว้เรียบร้อย นี่คือข้าวครับข้าวหอมหัวบอน บัวแดงก็เริ่มขึ้นแล้วครับทยอยขึ้นแล้ว นี่คือปาล์มชนิดหนึ่งนะครับสามารถกินหน่อได้ แล้วก็ กินผลได้ ทางอเมริกาใต้เขาเรียกว่าปูปุยะนะครับปูปุยะ คนไทยมาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นภูพานเฮ ภูพานเฮนะฮะแต่ว่า ผมขอเรียกว่าปูปุยะเหมือนเดิมดีกว่า บ่อน้ำนี้เป็นบ่อที่เราขุด เอาดินเพื่อที่จะมาทำบ้านดินหลังนี้ครับ เหลือตกแต่งครับบ้านดินหลังนี้ใส่ฝ้า ใส่กันศาสตร์หน่อย ปลูกกระเบื้องหน่อยอ้าวเจอของดีแล้วครับเช้านี้ครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือของดี นี่คือเห็ดนะครับ เห็ดระโงกเหลืองหรือเห็ดไข่เหลือง นี่ครับ เห็ดไข่เหลือง เมื่อคืนผมมาเก็บได้อยู่2 ดอก3 ดอก แต่เช้านี้ขึ้นเร็วมากครับ ถ้าเย็นนี้คงจะแก่แล้วล่ะครับ นี่คือเห็ดระโงกเหลือง หรือเห็ดไข่ห่านไข่เหลือง แล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งครับ เห็ดตรงนี้ น่าจะเกิดจากรากต้นนี้ครับต้นซาดครับต้นซาด คนทางเหนือเรียกว่าต้นเหียงนั่นเอง นะครับก็จะมีใบมันร่วงแถวนี้เห็ดก็จะเกิดขึ้น สังเกตว่าเวลาเมษาเนี่ยถ้าเราเอาน้ำ มาพรมรดไว้ให้มันชุ่ม ลงไปในพื้นดิน สักประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับเราทิ้งไว้เมื่อแดดออกอบอ้าวเนี่ย เห็ดจะขึ้นเยอะมากเลยครับตรงนี้ เรา เห็ดเนี่ย ไม่จำเป็นต้องฤดูฝนนะครับถ้ามันโดนน้ำเรารดน้ำเนี่ย ถือว่าได้กินเลย ทุกฤดูเลย หน้าหนาวก็ยังได้กินนะครับ นี่คือเห็ด ระโงกเหลือง ตรงนี้ก็จะมีครับตรงนี้จะเป็นดินเหนียวแข็ง ดอกจะเล็กหน่อยครับดอกจะเล็กหน่อย แต่ว่าวันนี้เราได้กินแกงเห็ดแล้วครับคุณผู้ชมครับ ดอกที่สวยงามมาก สวยงามมาก นี่ครับสวยงามมาก นี่ต้นพยอมนะครับต้นพยอม เราเอาเชื้อ แช่ รากพยอมก่อนที่จะปลูก เอาเชื้อเห็ด แช่ ต้นพยอมนะครับ